สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของเรานะคะ อันดามันอีกตามเคยแล้วค่ะ นี่มาดูครอบครัวของน้องอันดาเนาะมีอยู่9เชือกด้วยกันนะคะ อันดาตัวเล็กสุดค่ะ วันนี้ครอบครัวอันดา โน่นเลยค่ะ บริเวณครอบครัวของน้องอันดาที่อยู่นะคะ อันนี้7เชือก นี่ค่ะ ยายถ่ายคลิป อันนี้ครอบครัว อันนี้7ตัวแล้วค่ะ7เชือกแล้วค่ะนู้นอีก2เชือกค่ะ อีก2เชือกค่ะนี่ก็รดน้ำนะคะ นี่ค่ะเราต้องซื้อน้ำใช้ค่ะเราอยู่บนเขาค่ะ นั้นพายซิโก้น้องใบเฟิร์น อยู่ข้างบน2อันนี้ต้องคู่กันค่ะ ดาวร้ายประจำปราง นี่ค่ะปล่อยให้อยู่ด้วยกันได้ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะวันนี้ ให้ดูนิดนึงให้ดูนานๆนะคะเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นใบเฟิร์นกับซิซิโก้ค่ะ กินหญ้าน่าอร่อยมากเลยค่ะ เสียงนกเสียงกาก็ร้อง ยืนกินอย่างอร่อยค่ะ ค่ะพี่ซิโก้ ในบริเวณนี้ต้นสับปะรดค่ะ เป็นคะแนนที่พ่อแม่ อุดหนุนผลไม้ให้เรานะคะพวกเราก็มีต้นสับปะรดค่ะ แล้วก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ มอบคะแนนให้ ช่วยค่าสับปะรดค่ะดร.ชยานันท์นะคะ มอบคะแนนมาให้ทาง ปางของเราค่ะ เราก็ได้ จัดการทั้งต้นสับปะรดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะครอบครัวของเราอันนี้ ดาวโชว์ข้างล่างสี่เชือกค่ะ ข้างบนก็สามเชือกนะคะ มีปุ๊กกี้นาเดียแล้วก็ยายทองจันทร์ค่ะ นี่ข้างล่างก็มีลักกี้ ทองเงิน แซนดี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดหล่อนี้ใครเอ่ย ตัวสุดหล่อนี้ใครเอ่ย อันดา กินหญ้าได้นะครับ น้องอันดา เห็นไก่ไหมครับ เอาอะไร ไม่ควายไม่มีให้ เอากล้วยเหรอครับ เอากล้วยหรือเปล่า กล้วยไหม เอากล้วย กล้วยอีกไหม ทำเสียงรอก่อน เอากล้วย โอเค เดี๋ยวให้แป๊บนึง ครับก่อน ไม่มาเอา ไม่เอา เดี๋ยวไก่แย่งกินหมด ไม่จุ๊บ ไม่เอา ครับสวยๆ สวยไปก่อน สวยสวย สวย ไม่เอาแล้ว ครับก่อน ไม่เอา น่ารักเลย แสน แอน แอนสวยๆ เออ อย่างนี้ค่อยน่ารัก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ มาทางนี้เรื่องมาหา FC
ยางเกาะหัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะ ช่องพายอันดามันนะคะ พังนาเดียค่ะ ครับก่อน ไม่เอาครับไปดิ ครับ ครับไปดิ ครับ ไหนไก่อยู่ไหน
ยังบ่หอนเท่านี้นะ ยัง เฮ้ยเสื้อชมพูโทรศัพท์ใครหัดรู้บ้าง เฮ้ย เสื้อชมพูโทรศัพท์ใครหัดรู้บ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องอันดามันค่ะ ครับก่อน ครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนครับสวยๆครับ
มาต้อง
ครับไปดิไม่เอา ครับก่อนนะ ครับ
เอาโทรศัพท์มา
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ครับไมค์ก่อนโอ้วันนี้กินอร่อยเลยค่ะ อย่าลืมกดช่องติดตามให้น้องด้วยนะคะพายอันดามันค่ะ
เอาโทรศัพท์มาเติมเลย